ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ต้องมีคนล้มไม่ลุก โจนาธาน แฮ็กเกอร์ตี ขอจัดน็อกเจิมรุ่นแบนตัมเวท ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 มวยยอดฝีมือจากแดนผู้ดี โจนาธาน แฮ็กเกอร์ตี ลั่นขอจัดน็อกประเดิมชัยในการขยับขึ้นมาชกรุ่นใหญ่ครั้งแรก พร้อมล็อกเป้าใหม่ไต่บัลลังก์ “น้องโอ๋ ไก่ย่าง 5 ดาว The General โจนาธาน แฮ็กเกอร์ตี อดีตแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท 135 ปอนด์กำลังฮึกเหิมสุดขีดที่ได้ประเดิมไฟต์แรกในรุ่นแบนตัมเวท 145 ปอนด์โดยได้วลาดิเมียร์ คุชมิน ยอดนักชกชาวรัสเซียเป็นคู่มือในศึก ONE Fight Night 4 เคมเรียม vs คริสเตียน ที่จะถ่ายทอดสดจากสิงคโปร์อินดอร์สเตเดียมในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 8 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายน 65 ตามเวลาประเทศไทยซุปเปอร์สตาร์มวยไทยจากเกาะอังกฤษตัดสินประกาศขยับรุ่นเนื่องจากโครงสร้างร่างกายใหญ่ไม่หยุด โดยก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนโชคจะไม่เข้าข้างแฮกเกอร์ตีสักเท่าไหร่ เมื่อเขาต้องถอนตัวจากการแข่งขันมวยไทยเวิลด์กรังด์ปรีซ์รุ่นฟลายเวท 135 ปอนด์ตั้งแต่รอบแรกเพราะป่วยกระทันหัน การกลับมาครั้งนี้แฮกเกอร์ตีจึงคึกคักเต็มที่ เพราะได้พักผ่อนและทำร่างกายมาอย่างดีเพื่อสู้ในรุ่นใหญ่กว่า โดยเขาเชื่อว่าจะสามารถปล่อยพลังได้มากกว่าตอนชกในรุ่นฟลายเวท ซึ่งเขาไม่เคยเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้เลยสักครั้ง ผมรู้ว่าการย้ายขึ้นมารุ่นน้ำหนักใหม่มันไม่ง่าย ในรุ่นฟลายเวทผมอาจจะไม่สามารถส่งคู่ต่อสู้ลงไปนอนแน่นิ่งได้ แต่ตอนนี้ผมอยู่ในรุ่นแบนตัมเวทแล้ว ผมตัวใหญ่ขึ้น ผมจะทำให้คู่ต่อสู้นอนหลับสนิทและไม่ลุกขึ้นมาอีกแน่ครับ แน่นอนว่าการเป็นน้องใหม่ของรุ่นย่อมมีบรรดาคู่แข่งสายแข็งจับจ้องรอรับน้องเป็นพิเศษ โดยเหตุที่แฮกเกอร์ตีมีดีกรีถึงอดีตแชมป์โลก และได้รับการยอมรับว่าเป็นตัวอันตรายในสายมวยไทยที่ต้องระวัง อย่างไรก็ตามการที่แฮกเกอร์ตีเพิ่งขยับน้ำหนักขึ้นมาจากรุ่นเล็กเป็นครั้งแรก โดยยังไม่คุ้นชินกับแรงปะทะในรุ่นใหญ่ ก็อาจทำให้คู่ต่อสู้ในรุ่นนี้ คิดว่าเป็นจุดอ่อน และสามารถจัดการอดีตราชันมวยไทยรุ่นฟลายเวทได้ง่ายๆ แต่เจ้าตัวมองว่านั่นเป็นการเข้าใจผิดอย่างมหันต์ คนพวกนี้คิดว่าจะเอาชนะผมได้เหรอ พวกเขาต้องจำไว้ว่าผมขึ้นมาอยู่ในรุ่นน้ำหนักนี้ ผมจะไม่ได้เป็นแค่นักชกรุ่นฟลายเวทสำหรับพวกเขา ผมต้องทำน้ำหนักตัวใหม่ และผมจะแข็งแกร่งขึ้น ผมก็จะไม่แตกต่างจากพวกเขาหรอกครับสำหรับคู่ต่อกรคนแรกของแฮกเกอร์ตีในรุ่นนี้ก็ไม่น่าจะใช่งานง่ายเช่นกันวลาดิเมียร์นั้นถือว่าฟอร์มกำลังแรง และเป็นนักมวยไทยที่แข็งแกร่งคนหนึ่งของรุ่น โดยเขาเปิดตัวอย่างปังกับวันด้วยชัยชนะ ก่อนประมือกับขุนศอกผีดิบเมืองไทย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมได้อย่างคู่ขี้สูสี แต่เป็นฝ่ายแพ้คะแนนไม่เอกฉันท์ไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แม้แฮกเกอร์ตีจะยอมรับในพรสวรรค์ของวลาดิเมียร์แต่เขายังคงมั่นใจใน skill มวยไทยขั้นเทพของเขาอยู่ดี โดยวางแผนที่จะใช้สไตล์มวยไทยอันลื่นไหลเนียนตาคว้าชัยเหนือคู่แข่งจากรัสเซีย วลาดิเมียร์ค่อนข้างเป็นงานช้างของผมสำหรับไฟต์แรกในรุ่นแบนตัมเวทแต่อย่างที่ผมพูดผมพร้อมเสมอ ผมคาดว่าเขาคงจะใช้วิธีเดินไล่บี้เพื่อกดดันผม เขาสามารถท้าชนกับผมซึ่งซึ่งหน้าก็ได้ แต่ผมคิดว่าทักษะการตอบโต้และประสบการณ์มวยไทยของผมจะจัดการเขาได้ครับ เมื่อแฮกเกอร์ตีตัดสินใจเดินทางสายใหม่ในรุ่นแบนตัมเวทแน่นอนว่าเขาก็มีเป้าหมายใหม่ตามมาด้วย นั่นคือการไต่ ranking ขึ้นไปชิงบัลลังก์กับราชันฆ่าไม่ตายน้องโอ๋ไก่ย่าง 5 ดาว แฮกเกอร์ตีรู้ดีว่าเขาคงต้องพิสูจน์ตัวอีกพอสมควรบนเส้นทางสายใหม่กว่าจะไปถึงเป้าหมายนั้น อย่างไรก็ตามเขาได้วาดแผนที่กรุยทางไว้เรียบร้อยแล้ว โดยหากเขาสามารถผ่านวลาดิเมียร์ในครั้งนี้ได้ เขาก็ขอล็อกเป้าไปที่ขุนศอกผีดิบ ซึ่งเขาเชื่อว่าจะเป็นบันไดที่จะส่งให้เขาขึ้นสู่ตำแหน่งตัวท็อปของ ranking รุ่นนี้ ติดตามแฮกเกอร์ตี vs วลาดิเมียร์ ONE Fight Night 4เคียมเรียม vs คริสเตียน ถ่ายทอดสดเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายน 65 อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ